ครับ สวัสดีครับกับผม Birdwifi นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Moodle นะครับ ที่ Windows 7 นะครับ ที่มีปัญหากับ AppServ นะครับ เราจะใช้โปรแกรม XAMPP นะครับ ในการติดตั้ง อย่างแรกเราต้องมีโปรแกรม XAMPP นะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.81 นะครับ VC9 นะครับ กดติดตั้งนะครับ โปรแกรม อาจจะนานหน่อยนะครับ รอจนมันเสร็จนะครับ ครับพอเราติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ กด Finish นะครับ มันจะถามว่าคุณต้องการที่จะควบคุม service ทั้งหมดหรือเปล่า ตอบ yes นะครับ จะขึ้นมา หน้านี้นะครับ ตอนนี้มันสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวเรา stop มันก่อนครับ เราจะสตาร์ทที่ Apache แล้วก็ MySQL นะครับ แล้วก็เราจะไปควบคุมไปสร้างฐานข้อมูลนะครับ กดตรง admin นะครับ ที่ MySQL นะครับ จะสร้างฐานข้อมูล เดี๋ยวนะครับ เครื่องมันช้า พอดีคอมกากอ้าวอะไรอีก ครับ โอเคครับ มาแล้วเราจะไปสร้างฐานข้อมูล คลิกตรง Database นะครับ แล้วก็ตั้ง Database ว่า Moodle นะครับ นี่นะครับ กด Create นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการติดตั้ง Moodle นะครับ การ Copy ไฟล์ติดตั้งนะครับ ไปไว้ที่ Drive C นะครับ Moodle ผมใช้เวอร์ชัน 1.9 หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ Copy ไปไว้ Drive C นะครับ XAMPP แล้วก็ htdocs นะครับ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ อาจจะนานหน่อยนะครับ รอจนมันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีโฟลเดอร์ Moodle นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะไปทำการติดตั้ง พิมพ์คำว่า Moodle slash เฮ้ย localhost slash Moodle นะครับ นี่นะครับ จะเข้าสู่หน้าติดตั้งนะครับ จะมีให้เลือกภาษานะครับ next ไปเลยนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ next อีกครับ next ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ user เป็น root นะครับโปรแกรม XAMPP ไม่มีรหัสผ่านนะครับ ใช้ root อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ database นะครับ Moodle กด next ครับ next ครับ next ครับ continue yes continue แล้วก็รอ